แน่นอนครับ เวลาที่ผมส่งเป็ดไข่สาวหรือลูกเป็ดนะครับ เมื่อเป็ดถึงเวลาวันเวลาในระยะไข่แล้วนะครับ ก็จะต้องใช้อาหารเป็ดที่มีคุณภาพนะครับ อาหารที่มีคุณภาพที่อยู่ในใจผม แล้วก็ที่ลูกค้าใช้ แล้วก็ลูกค้าประสบความสำเร็จนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับการค้าหรือว่าต้นทุนกำไรอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับอาหารเป็ดนะครับ แต่ว่าผมมีข้อแนะนำเลยว่าถ้าท่านใช้ 5 ยี่ห้อนี้เนี่ย ท่านใช้แล้วมันไข่ดีจริงๆนะครับ 5 ยี่ห้อไหนบ้างครับ นี่ครับซันฟีด ซันฟีดก็นี่ฮะ เนี่ยตราเนี่ย รูปพระอาทิตย์เนี่ย กระสอบสีน้ำตาลซันฟีด ต่อมานะท็อปฟีด ท็อปฟีดก็ยี่ห้อเนี้ย ต่อมาคากริว คากริวก็พรีเมียมนะเพอร์เฟกนะครับเพอร์เฟกก็ดีนะ ลูกค้าที่อุบลผมใช้นะครับ ไข่ทุกตัวเชื่อไหม สมมุติว่าเลี้ยง110ตัวเนี่ย ไข่วันละ110ฟองเนี่ย คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของการไข่นะครับ ต่อมานะไฮโปไว้ คือ5ยี่ห้อนี้ถ้าท่านไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็หามาให้ได้นะ เพราะว่าถ้าไปใช้อย่างอื่นแล้ว มันเน้นขายถูกแต่ของมันไม่ดี ในความคิดผมนะ